อืม อ่า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวเรื่องเกี่ยวกับบ้านเราอีกแล้วอ่าวันนี้เรารีวิวอะไรคะ
อ่า น้ำดื่
อ่า
ม
รีวิวน้ำดื่ม
ทำไมต้องรีวิวน้ำดื่ม
นั่นสิคะ
เพราะว่าอะไรคะน้ำดื่ม น้ำดื่มเป็นสิ่งสำคัญมาก แล้วบ้านเราเนี่ยก็เลยพยายามเหมือนกับว่าทำระบบน้ำดื่มให้ดีใช่ไหมเพราะว่าคำนึงถึงว่ามันสำคัญ
อืม
เราเคยมี case study ก็คือมีตัวอย่างจริง ๆ แล้วจากคนใกล้ตัวว่าถ้าดื่มน้ำไม่สะอาดจะเป็น
นิ่ว
นี่
อ่า เดี๋ยวเราไปพบกับแขกรับเชิญ นี่เชิญมาเลยนะ เป็นพิเศษเลยนะ
อ่า
ไปเจอกับแขกรับเชิญกันค่ะ อ่ะตอนนี้ก็คือแขกรับเชิญนั่งอยู่แล้วนะคะแขกรับเชิญก็คือ
อ่า พี่สานั่นเอ
พี่สาเองหน้าตาคุ้นเคยมาก
ง
ก็คือว่าเราก็จะคือจะมาเล่าให้ฟังว่าถ้าดื่มน้ำไม่สะอาดเนี่ยมันจะเป็นนิ่ว พี่สาเนี่ยเป็นผู้มีประสบการณ์ตรงก็คือเป็นสองครั้งแล้วหมอก็
ใช่
ค่ะ
บอกว่ามันเป็นนิ่วในไตเพราะว่า
เป็นนิ่วในไตเพราะว่าเรากินน้ำไม่สะอาด
กินน้ำไม่สะอาดใช่
เดี๋ยวกินน้ำไม่สะอาดนี่น้ำที่ไหน
น้ำแต่ก่อนตอนที่สาเด็กๆสากินน้ำที่ลาวอ่ะเป็นน้ำคลองน้ำอะไรแต่ก่อน
อ๋อน้ำคลอง
ใช่ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะพี่สาวเขาจะอยู่ที่ลาวไงแล้วแบบมันก็เลยเหมือนเป็นแล้วสะสมไว้ใช่ไหม
หมอว่า สะสมมาเยอะๆอ่ะกว่ากว่าจะ
อืม
อืม
โตเอตัวใหญ่ขนาดนี้มันต้องหลายปีนะหมอว่ามันก็เลยสะสมมา
อ๋
อืม
เรื่อยๆเป็นเป็นตะกอนอ่ะ
อืม
อ
อ่าฉะนั้นพี่สาวก็รักษาแล้วรอบแรกก็คือรักษาด้วยการ
สลายนิ่ว
สลายนิ่วป๊าป๊า
สลายนิ้วคืออะไรคะ
ทำไงฮะ
รู้ป่ะทำไง
เลเซอร์เหรอคะ
ไม่ใช่เลเซอร์
ใส่เครื่องเครื่องทุบตรงนี้
ทุบทุบทุบ
ทุบ
ฮะ
ฮะ
หลังเขียวหมดช้ำ
ทุบจนตัวเขียว
มันไม่มีเทคโนโลยีที่แบบว่าดีกว่านี้เหรอฉายแสงหรืออะไร
เออแบบว่า
ไม่ไม่ไม่เขาใช้แบบนี้เนาะ
ไม่เขาบอกว่าถ้าถ้าสายแสงอ่ะจะทำให้นิ่วกระจายแล้วยิ่งจะเป็นเยอะกว่าเดิมอีก
เอาเหรอ
อ๋อ
ก็
อืม
ทุบแบบเหมือนค้อนทุบอย่างเงี้ยเหรอ
คือ
ใช่จะมีเครื่องดันทุบ
แล้วเราก็ไปนอนให้มันตีตีตีอย่างเงี้ยเหรอ
นอนเขาใส่ยาสลบเราก็ลุกไม่ได้นะ
อ๋อแต่ยาสลบ
อ๋อ
อ๋
ด้วย
เราสลบอยู่
อ
แปลว่าต้องเจ็บแปลว่าต้องเจ็บ
อ๋อ ไม่เจ็บไม่เจ็บใช่ป่ะ
ไม่แปลว่ามันต้องเจ็บเลยต้องวางยาสลบไง
ใช่แต่ว่าตอนนอนโดนทุบแบบไม่เจ็บ
อืม
แต่พอฟื้นขึ้นมาปุ๊บเจ็บมาก
เจ็บมาก
โอ
เออ้เออก็คืออันเนี้ยครั้งแรกแต่ครั้ง
เจ็บจนเป็นไข้ขึ้นเลยนะ
อื
อ๋อ เพราะว่าเราโดนทุบเยอะ
ม
ในก่อนนชาเกิดใช่ไหม
มั้ง อันนั้นนานแล้วก่อนนัชชาเกิดก่อนก่อนลูกคนก่อนลูกคนโตอีก
คลอด คลอดคลอดลูกคนโตมาเสร็จแล้วสาวก็ไปสลายที่โรงพยาบาล
ไปทุบอ๋อ
อ่าแล้วนิ้วนิ้วออกมาเป็นยังไงเป็น
เป็นเหมือนเราทุบก้อนหินมันแตกแต่บิดเล็กๆเล็กๆกระจาย
อ๋อมันแตกแล้วแล้วออก
แล้วเราก็
คือทุบหลังจากทุบเสร็จอะกลับมาพักฟื้นนี่หมอให้เรากินน้ำเยอะๆ
มา
แล้วมันก็จะออกไอ้ที่มันทุบทุบทุบมันจะแตกใช่ไหมแล้ว
ผัก
แล้วมันก็
มันจะออกเป็น
มันออกมากระ
จะฉี่ออก
เล็กๆ
ชีใช
มาอ๋อ่
อืม
แล้วตอนแรกมันใหญ่เกินที่จะออกมาจากฉี่
เออ ใช่ทีนี้เนี่ยตอนเนี้ย
ใช่
หลังจากนั้นน่ะ ก็เป็นอีกนะเหมือน
มาเป็นย้ายมาเป็นข้างซ้าย
อีกข้างหนึ่งคือเหมือนมันคงเป็นทั้งสองข้างแหละ
หึ
เป็นตั้งแต่แรกแล้ว
อ๋อ
แต่เหมือนมันมากำเริบอีกข้างหนึ่ง แต่คราวนี้อีกข้างหนึ่งพี่สาวรักษาด้วยการผ่าใช่ป่ะ
ผ่าตัด
เพราะทำไมคราวนี้ไม่ทุบแล้วอ่ะ
คือครั้งนี้ไม่ทุบเพราะว่าท่อไตมันตีบก็เลยผ่าสลายไอ้
อ๋
อ๋อ
ขยายท่อไตอ่ะ
อ
ผ่าแบบนี่เลยนะเปิดช่องท้องนี้เลยใช่ไหม
ก็คือ ผ่าเปิดช่องท้องผ่าสองกล้อง
ผ่าผ่าสองกองเจาะ
อ๋อสองกล้องเหรอ
อืมเจาะ
เจาะสามรู
อ๋อสองกล้อง
สามรูก็คือเนี่ยเห็นไหมคือถ้าเป็นนิ่วมันก็จะแบบเนี่ยแหละมีปัญหา
น่ากลัว เดี๋ยวแล้วคนเราแบบมันจะมีต้องผ่านนิ้วสองรอบอะไรได้ด้วยเหรอฮะ
ก็นี่ไงคนเนี้ย <laughs> อ่ะก็คือว่าเราเชิญพี่สามาเล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วคลิปเนี่ยที่บอกว่าจะรีวิวระบบน้ำดื่มของบ้านเราระบบน้ำดื่มของบ้านเรา
ปามั่นใจมาก
มั่นใจมากว่าจะต้องดีเลิศ
อลังการงานสร้าง
อ่าเพราะว่าเราก็กลัวว่าน้ำจะไม่สะอาดแล้วก็ต้องการแบบความสะดวกสบายโน่นนี่นั่นคือเป็นแบบ
อื ม
คือป้าเคยเล่าไปแล้วคือเราทำเป็นแบบกรองใหญ่เลยอยู่ชั้นล่างของบ้านเป็นกรองแบบเครื่องกรองน้ำปกติตามบ้านทั่วไปที่ใช้จะเป็นเครื่องเล็กๆแบบนี้ใช่ไหมแต่ของเราเป็นเครื่องแบบตู้ใหญ่ๆอย่างนี้เลย
แบบรวม อืมอืม อ่ามันจะเป็นตามจุดตามจุด
อืม
แล้วก็กรองพอกรองเสร็จแล้วเนี่ยเก็บใส่แท้ง
เออ อืม
จากแท้งเนี่ยก็มีปั๊มน้ำตัวหนึ่งปั๊มแจกจ่ายขึ้นมาตามบ้าน
อ๋
เออ
ทั้งหมดเจ็ดจุดอ่า
อ
เออในบ้านเราเจ็ดจุดก็คือชั้นเนี้ย
วางระบบไว้อย่างดี
เป็นชั้นออฟฟิศชั้นห้องทำงานเราซึ่งก็จะมีอันหนึ่งซึ่งเราอ่ะใช้ประจำตอนนี้คือใช้มากที่สุดเลยจุดเนี้ยใช่ไหมซึ่งมัน
อืม
ตัน
ตัน
เสีย
เสีย
ตัน
มันตันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อระบบที่ป้าบอกเนี่ยมันภาพโดยรวมมันน่าจะดีนะมันสะดวกไงมันก็กรองทีเดียวแล้วก็เก็บไว้แล้วอยาก
อืม อืม
แล้วขึ้นมา
จะใช้ก็เปิดทีเนี้ยป้าว่าป้าพลาดไปอย่างนึงคือลืมไปว่าการทำแบบเนี้ยมันมันท่อมันเดินไกลมากนะ
ใช่ท่อมันแบบ
บ้านเราก็ใหญ่นะเดินไปเดินมาคดไปคดมาเลี้ยวไปเลี้ยวมาแจกจ่ายไปตามห้องต่างๆจุดต่างๆทีนี้เราก็ไม่รู้ว่า
อืมจริง
มันมีปัญหาตรงไหน
มันแตกตรงไหน
หรือมัน
มันบิดงอหรือมัน
เอออะไรอย่างเงี้ย
มีปัญหาอะไรตรงไหนไอ้ท่อที่มันตันอ่ะ
มันไปตันตรงไหนหรืออะไรยังไง
คือตอนนี้แล้วพอเราจะซ่อมยากละเพราะเราไม่รู้เลยอ่ะไม่งั้นจะไล่ยังไงอ่ะ
มันต้องแบบรื้อทั้งบ้านเลยเหรอคะ
ถ้าไม่ถ้าถ้าไล่เนี่ยยากหรือจะตัดทิ้งแล้วต่อใหม่ก็โอ้โหจะเดินยังไงอ่ะ
ตามผู้เชี่ยวชาญผู้ที่ปรึกษามาดูแล้วเขาบอกว่ามันน่าจะตันในท่อนั่นแหละอย่างที่สายใช้เนี่ยตอนแรกๆมันไหลแรงใช่ไหมเครื่องกรองน้ำดื่ม
ไหลแรงค่ะ
อืม
แล้ว
พอหลังๆมาเหมือนมันจะตันค่ะ
มันก็จะหลีลงหลีลง
มันมันจะช้าลงใช่พี่สาก็บอกเนี่ยพี่กวางมันเป็นไรเนี่ยทำไมมันเบาลงเบาลงเบาลงก็เลยแบบ
เติม น้ำขวดหนึ่งใช้เวลาเป็นชั่วโมง
เออ
มันจะหยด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 
เออก็เลยเนี่ยมีปัญหาเรื่องมันเสียค่ะแต่ว่าไม่ต้องกลัวค่ะตอนนี้แม่แก้ปัญหาให้แล้วก็คือไปเอาเครื่องกรองน้ำมาติดให้ใหม่ตรงนี้เลย
อืม
ไม่ใช้ของป้าหรอ
ไม่ใช้แล้วค่ะ
ไม่ใช่แล้วของป้าไม่ดี
ขอบคุณมากค่ะป้าเดี๋ยวแม่จัดการเองเดี๋ยววันนี้จะรีวิวให้ดูว่าไอ้อันเนี้ยมันดียังไงอ่าอ่ะโอเคค่ะนี่นะคะมีการเปลี่ยนเครื่องกรองน้ำแล้วอย่างแรกนะคะเห็นว่าไอ้ก๊อกตรงเนี้ยมันเปลี่ยนเดิมเนี่ย
อ๋อ ใช่
ใช่ไหมเดิมมันก็เป็นหน้าตาแบบนี้แต่ว่าอันนี้มันจะเห็นว่ามันเขียนว่า Philips ก็คือมันเป็นเครื่องกรองน้ำที่เราได้มาใหม่เนี่ยก็คือยี่ห้อ Philips Water นะคะเป็นของ Philips นะคะซึ่ง
คือมองข้างบนเนี่ยมันก็จะเหมือนเดิมเลยจิ๋วเห็นไหมเพราะว่าเมื่อก่อนเราจะมีก๊อกคล้ายๆแบบนี้อ่าแต่ว่าต่อท่อขึ้นมาจากชั้นล่างตอนนี้ก็เปลี่ยนใหม่เป็นเครื่องกรองน้ำ
อืม ใช่ เป็น
ต่อผ่านน้ำประปาเข้ามาอ่า
Philips ใช่ แล้วอันเนี้ยเป็นก๊อกใหม่ซึ่งต่อจากเครื่องนี้ค่ะอ่ะมาดูมาดูอ่ะอันนี้นะคะเดี๋ยวดึงออกมานิดนึงจะได้เห็นว่าหน้าตาเป็นยังไงก็คืออันเนี้ย Philips เอ ยู ที หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง
หน้าตาดี
หน้าตาดีใช่เนี่ย
น่าจะดี
ดูมีระดับ
หล่อมากเลย
หล่อมากเอ้ยไม่ใช่ก็คือ
คือเครื่องกรองน้ำสมัยโบราณเนี่ย มันจะเป็นกระบอกกระบอกกระบอก
ใช่มันจะเป็นกระบอกอาจจะแนวตั้งหรือแนวนอนแต่มันจะเป็นท่อท่อกระบอกอย่างนี้แล้วแบบไม่ค่อยสวย
จริงเหรอคะ อืม
แต่อันเนี้ยเขาจะทำเก็บใส่กล่องสวยงามเห็นไหม
แล้วก็เล็กด้วยนะ
ใช่สวยด้วย
ฮะ
เล็ก
เล็กกระทัดรัดซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากจะวางข้างบนก็ได้นะ เพราะว่าเนื่องจากมันเล็กและสวยใช่ไหม
ใช่ว่าคงมันได้
บางบ้านเนี่ยเขาก็จะแบบว่าวางบนเคาน์เตอร์ได้เลยเหมือนกับว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไร แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีที่ข้างล่างเราจะวางข้างล่างก็ได้ก็คือจะวางบนวางล่างก็แล้วแต่หน้างานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะแล้วเขาก็นี่ไงต่อน้ำเข้าเครื่อง ต่อน้ำเข้าเครื่องใช่ไหมแล้วก็ต่อน้ำเนี่ยที่มันกรองในเครื่องเนี่ยออกมาที่ท่อนั้นได้เลย
อื
ก็คือว่า
ม
เครื่องนี้ไม่ต้องเสียบปลั๊กไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ไม่ต้องไม่ไม่ไม่เปลืองไฟ
เฮ้ยเครื่องกรองน้ำบ้านเก่าเราอ่ะมันต้องเสียบปลั๊กนะ
ใช่ใช่มัน
ใช่เหรอคะ
อันนี้ไม่ต้องเลยใช่ไหม
ต้องเสียบปลั๊กไว้อันเนี้ยไม่ต้องก็คือพอน้ำเข้าแล้วมันก็กรองใช่ไหมแล้วออกก็คือแบบว่าไม่ต้องไปพักน้ำไงก็คือจะเป็นน้ำที่สดใหม่เสมอก็คืออัตราความเร็วในการกรองก็คือ
อื ม
สองจุดห้า ลิตรต่อนาที ซึ่งก็เร็วใช่ไหมแบบมันก็เร็วมากเลยฉะนั้นก็เลยแบบไม่ต้องใช้ปลั๊กไม่ต้องเสียบแบบไม่ต้องใช้แบตอะไรใดๆก็คืออย่างนี้เลยอ่ะ
อืมเร็วมาก
คือไม่ต้องมีถังพักก็ดีอย่างเพราะอย่างที่เราเคยใช้มีถังพักเนี่ยถังพักมันก็เหมือนกับน้ำกรองเสร็จแล้วก็อยู่ในถังพักอยู่ในถัง่พักมันก็เหมือนอาจจะมีสิ่งปนเปื้อนมาอยู่ในถังด้วยไงใช่ไหม
ใช ไปพักอยู่ เออคือน้ำมันก็เหมือนน้ำเก็บเก่าอ่ะบางทีไม่ได้ใช้นานๆเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะน้ำมันเก็บไว้ตั้งนานแล้วมันสะอาดหรือเปล่า
อืม
เออใช่ไหมคะมันอาจจะมีการตกตะกอนหรือ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ เออ ใช่อ่ะเครื่องกรองน้ำ Philips Water รุ่น Philips เอ ยู ที หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง กรองน้ำด้วยระบบ ยู เอฟ ได้น้ำดื่มที่สะอาดและมีแร่ธาตุที่มีประโยชน์ใช้น้ำกรองไปต้มกับกาน้ำร้อนแล้วก็จะไม่เกิดตะกรันที่เครื่องใช้ไฟฟ้า กรองน้ำทุกหยดสะอาดช่วยลดสิ่งแปลกปลอมสกปรกในน้ำได้สารที่ระเหยได้สารฆ่าศัตรูพืชแบคทีเรียและสารก่อมลพิษกรองได้ละเอียดถึง ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอนได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงยังรักษาแร่ธาตุที่มีประโยชน์ไว้ได้ อ่ะแล้วก็เรื่องของไส้กรองใช่ไหมก็คือเครื่องกรองน้ำสำคัญที่สุดก็คือไส้กรองไส้กรองจะมีสามตัวนี่คือง่ายมากเห็นไหมเนี่ยมันคือปิดสวยงามอยู่งี้เห็นไหมเราก็เปิดตึ๊ดออกมาง่ายๆเลยแล้วก็จะเห็นว่าอันนี้คือเครื่องกรองนะไอ้ไส้กรองนะไส้กรองเห็นไหมเวลาจะเปลี่ยนใช่ป่ะเขาก็จะขายมาเป็นไส้กรองไส้กรองแล้วก็แค่บิดอย่างเงี้ยแล้วอันนี้สมมติมันหมดอายุแล้ว
อืม อื ม อืม เฮ้ย
เราก็เอาไปแล้วก็สมมติอันนี้เป็นอันใหม่ที่ซื้อมาตึ๊ดอันใหม่
ง่ายมาก เอามาใส่
เสียบปุ๊บ
เฮ้ยง่ายมาก
แค่นี้เองง่ายดายมากหนูก็ทำได้
อ๋อปกติต้องให้เจ้าหน้าที่เขามาเปลี่ยนให้นะ
ใช่
เออ
อันนี้
อัน
นี่เราทำเองได้เลย
เปลี่ยนเอง
อันนี้คือทำเองซื้อมาคือสั่งจาก Shopee มาเลยอ่ะไส้กรองเอ้ยถึงเวลาสั่ง
โอ้
Shopee อ่ะรอโปรเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าสิบสิบอะไรพวกนี้คือแบบว่ามันก็จะมีโปรอยู่เรื่อยๆเออมีทุกเดือนเลยทีนี้เนี่ยเราก็เปลี่ยนได้เองไม่งั้นนะบริษัทจะต้องโทรมาว่าเออจะมาเปลี่ยนไส้กรองแล้วก็ต้องมีช่างมาที่บ้านเรา
เนี่ย สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองสิบสอง ใช่ ต้องมีที่บ้านนี่ไม่ต้องมีเราทำเองได้
ใช่นี่แม่แกะปุ๊บปั๊บ
นี่หนูก็ทำเองได้ง่ายมาก
คือ
อืม
ใช่ต่อไปให้จิ๋วทำแต่ว่าไอ้ที่อย่างหนึ่งที่ปาไม่ชอบให้ช่างเข้ามาคือช่างเขาต้องมาเดินเข้ามาในบ้านเราไงเข้ามาในบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราก็เปลี่ยนเองดีกว่า
ใช่ใช่เขาต้องเข้ามา
อืม
เออก็อย่างเงี้ยดีสะดวกแล้วมันง่ายมากเห็นไหมแค่เสียบปุ๊บปั๊บ
ใช่ถ้าเกิดหนูทำเองได้สมมติหนูย้ายบ้านออกไปตอนโตหนูก็จะใช้อันนี้แหละค่ะ
อ่ะ เออ
งั้นต้องกลับหัวนิดนึง
กับหัวอะไรคะ
<laughs>
อ่ะแค่นี้
เมื่อกี้เราบอกเลยนะ
หนูถ้าหนูย้ายบ้านออกไปหนูจะใช้อันนี้นะคะ
อ๋อโอเค
โอเค
ทำเองได้ง่ายดีอย่างนี้เหรออ่ะก็ประมาณนี้ การกรองสี่ขั้นตอนมีทั้งหมด สาม ไส้กรองนะคะ เอ ยู ที แปดหนึ่งศูนย์ ซี พี อายุการใช้งาน หกถึงสิบสอง เดือน กรองได้ สามพันหกร้อยห้าสิบ ลิตร ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท เอ ยู ที แปดสี่ศูนย์ ยู เอฟ อายุการใช้งาน สิบสองถึงยี่สิบสี่ เดือน กรองได้ เจ็ดพันสามร้อย ลิตร ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท และ เอ ยู ที แปดหนึ่งหนึ่ง ซี บี อายุการใช้งาน หกถึงสิบสอง เดือน กรองได้ สามพันหกร้อยห้าสิบ ลิตร ราคา ห้าร้อย บาท ตอนนี้ก็สบายใจแล้วแม่นะคะก็ลองเปิดน้ำที่กรองจากไอ้เจ้า Philips เอ ยู ที หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง นี้ใส่แก้วใสแล้วมาส่องดูว่ามันสะอาดไหมคือสะอาดใสกิ๊กกินไปก็รู้สึกสบายใจเออเพราะว่าระบบเขาดีไงมีกล่องตั้งสามอันอะไรอย่าง
อ่า
คือไอ้ระบบเก่าของเราในจิ๋วต้องเล่างี้อืมเมื่อก่อนแม่ก็จะถามว่าเออนี่คือกรองแล้วเหรอมันไม่สบายใจเพราะมันไม่เห็นเครื่องกรองอยู่ตรงนี้ไงมัน
เงี้ย
อ๋อ
<laughs> ต่อผ่านท่อมาเหมือนท่อปลานี่แหละต่อผ่านขึ้นมา
อ๋อเออเออไม่ไม่สบายใจว่าสรุปนี่มันกองสะอาดแล้วหรือเปล่า
อ่ะ สรุปแล้วมันกรองแล้วใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือเห็นชัดๆว่ากรองแล้ว
แล้วก็ ที่ปาเล่านั่นแหละว่ามันเดินทางมาไกลอ่ะแล้วแม่ก็บอกว่าปาแน่ใจได้ยังไงว่าไอ้ท่อคือไอ้เครื่องกรองเนี่ยอ่ะก็อย่างหนึ่งก็อ่ะปาอาจจะอาจจะรับประกันได้ว่ามันสะอาดหรืออะไรข้างล่างแต่ระหว่างทางที่มันขึ้นมา
เออระหว่าง
มันมาไกลมากนะท่อมันสะอาดไหมท่อมันอะไรไหม
ถ้าเกิดมีตัวอะไรไปเจาะสายแล้ว แล้วเข้าไปอยู่ในสาย
อย่าพูดดิก็คืออันเนี้ยเราจะเห็นไงเปิดดูเราก็เห็นว่าเออมันก็อย่างนี้มันก็แบบสะอาด
ขนลุกเออ
สะอาดสะอาดอย่างนี้ไงฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็คือสบายใจมากแล้วก็ดูแลรักษาง่ายแม่กะว่าจะสั่งมาที่ห้องอาม่าด้วยแล้วก็ที่สตูดิโออีกหนึ่งตัวนะอันนี้ก็คือซื้อง่ายมากตัวเครื่องก็คือสั่งจาก
อ๋อ
Shopee ได้เลยแล้ว Shopee อ่ะเวลากดเข้าไปอ่ะมันชอบมีคูปองโน่นนี่นั่นอ่ะลดลดเยอะมากคูปองเยอะมากก็คือเข้าไปเก็บคูปองเก็บคูปองแล้วตอนนี้ใกล้เก้าเดือนเก้าแล้วก็จะมีโปรเก้าเก้า
อ่า เก้าเก้า
อ่าก็คือว่าเนี่ยที่แม่บอกเดี๋ยวแม่จะไปซื้อไว้ห้องอาม่าไว้สตูดิโออะไรด้วยนะก็เตรียมช็อปเลยนะแล้วก็พวกไส้กรองไส้กรองก็คือซื้อที่
ค่ะ
Shopee ได้หมดทุกอย่างเลย
อื
ซื้อให้จิ๋วด้วยเพราะ
ม
ซื้อให้จิ๋วด้วยในอนาคตที่เขาจะย้ายบ้าน
เพราะจะย้ายบ้านอ่ะอืม
อ่ะจบการรีวิวเรื่องน้ำดื่มของบ้านเราค่ะก็คือดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะน้ำดื่มสำคัญมากนอกจากวันหนึ่งต้องดื่มน้ำให้ครบปริมาณเยอะๆแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นน้ำสะอาดด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเป็นนิ่วค่ะโอเคอ่ะงั้นก็
อ่า อาจปลอดภัยด้วย ใช่ค่ะ ลากันไปก่อน
บ๊ายบาย